วันนี้กูก็ซื้อไปสี่สิบบาท
ไม่เคยเล่นเลยหลายงวด แต่กูขับไอ้เกียรติไอ้เกียรติไม่กล้าเข้ามานะ
ผมไม่เคยซื้อเลย
กูก็ขับลืม
หน้าพาคุณหนูมาเก็บกันนะ
ยังไม่แห้ง
มันก็เอาไปคืนเนี่ย ไปไปคืนยายหลงไป
แล้วอยู่เรือนี่ผืนนะ
ถือไปคืนยายหลงนะ
เก็บมาแล้ว
เออเก่งว่ะอู้ใช้ได้ว่ะ
ไปให้เจ๊หลง
ไปยายหลงอะไปยังไงไปยังไง
โนดไปให้เจ๊หลงกันไป
ไปให้ตาตั้มนะ เออถือดีๆจะหกล้ม
ให้หลง
เออ
เออ
เออไปไป
ให้ยายหลงนะ
ยายหลงไป
ถือดีๆจะหกล้ม
ยายหลงไงบอกยายหลงเนี่ยเอาตะแกรงมาคืน
โอ้ถือลำบาก
ไปแล้วน่ะ
ไปให้ยายหลงนะ หกล้มนะ
เออ
เออเดินดูทางด้วย
ออกออกไง
แจ้ง
ออกไง
ออกไปไหนน่ะ
เออ
มันดื้อที่มา
เอาไปหายี่หลง
ไว้ตาตั้มนะนะ
อ่าเมื่อกี้ทนดูหนังตบนายทนพัว กูบอกแล้วมึงก็ไม่รู้เรื่องไอ้ตา กูบอกมึงมึงก็ไม่รู้เรื่องไอ้ตา พัวเลย
เอากล้วยไปให้มันกินนั่นน่ะนะป๊อต เอาไว้ก็ไม่ได้กิน
อืม เออ เล่นน้ำสบู่เต็มเบ้าตาเลยร้องวิดวิดเนี่ย กำสบู่เต็มเบ้าตาเลยถู ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อืมขอบคุณครับ
อือหือ
ยายหลงต้องขอบคุณไม่ใช่นิก
บายก่อน
จะไปหัดมันเด็ก
บาย อืม
อืมอืม
หมวกใครหมวกเดวิดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ละหมวกมิกมิก
หมวกใครอ่ะ
บ๊ายบาย
หาที่นั่งอะ เกิน
แสบ
โหท่านไม่เสร็จทีอะ เป็นอาทิตย์ต้องอาทิตย์แล้ว
ทำอะไร
โอ้โมบาย
ทำลูกหมดใจ
โมบายตอนนี้ลูกปัดไม่มีลูกปัดไปหาซื้อแล้ว
น่าสงสารเนาะ
โมบายประเทศไทยเดี๋ยวก็เสร็จ ก่อนปีใหม่นี่แหละได้แขวน จะเอาไฟกระพริบล้อมไง
อือหือ
แป๊บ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  กูขายเด็กกันละสองร้อย ไปแล้วตาไร อืม
นี่ไปขึ้นรถหลับเลยนะปวดฉี่ฉี่นะไม่ต้องกินน้ำแล้วนะตอนเนี้ย
รถยังไม่มา
รถน้ำมาไปยัง
นี่
ตัวอะไรติดอยู่ในถุง
มึงวันแล้ว
แอน
แต่ไม่เลยวะ
แตนแตน
เมื่อกี้ไม่รู้ตัวอะไรมันต่อยคอ
ขนาดตี ต้นมะขามไม่อยู่ลังนะแล้วก็ต้นโน้นอีกลัง
ที่ไอ้ต้นขนุนมันเป็นรังผึ้งนะแม่
มิม มิม
โหดีนะวันนั้นหนูตัดไม่โดนอ่ะ
พี่หลอดไม่เอาไอ้นั่นมาปลูกมั้งวะ
อะไร
ไอ้ต้นเนี่ยที่เป็นชั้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 น
อะไร
แบบบันอีนวล ใหญ่ๆต้นใหญ่ๆมันจะเป็นชั้นๆเลย
เข็มไง
อีนวลมันบอกว่ากูต้นอะไรวะ อะไรนะ
อ๋อไอ้จะเป็นพุ่มใหญ่ๆนะบารมีน่ะ
เออบารมี
ต้นร้อยห้าสิบ
เออ
ต้นละร้อยห้าสิบ
สวยเนี่ย
หนูไปดูแล้วแต่ร้อน
ต้อง